สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ก็ยามเย็นๆนะคะ ท่านผู้ชม อากาศก็ลมเย็นสบายนะคะ แล้วก็แอดจะมาขอโชคขอลาภกับ ต้นจบกนะคะ ท่านผู้ชมคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็มีผู้โชคดีนะคะ ได้โชคได้ลาภจากต้นจบกนะคะ คุณพี่ก็เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่ร้านนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็จะขายประจำอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็แอดก็เลยอยากจะมาตามหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ นี่นะคะบรรยากาศที่เขื่อนห้วยขนาดมอนก็น้ำเต็มเขื่อนเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ น้ำใสสะอาดนะคะ ก็ใครอยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญได้นะคะ วันนี้แอดก็จะมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทุกท่านนะคะ จากต้นจบกต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ใหญ่มากๆนะคะ ก็ แอดคิดว่าเกือบ100 ปีน่าจะได้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็มีผ้าสีผูกไว้ด้วยนะคะ แอดก็มากับคุณพี่57เม็ดเดียวนะคะ ก็มาตามล่าหาตัวเด็ดๆไปฝาก FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ คุณพี่ก็จุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ
สาธุ កូនចៅមកសុំជោគសុំរៀបក៏អុយកូនចៅកូនឃើញច្បាស់ច្បាស់កូនចៅមិនបានមកលុបលូតាយាយទេកូនចៅមកសុំជោគសុំរៀបក៏អុយកូនចៅឃើញច្បាស់ច្បាស់ផងតាយាយទាំងអស់រាល់គ្នាតាខឿនយាយខឿនក៏ដេនសាធុកូនចៅបានមកអានេះទេយ៉ាងសៅเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะแอดได้ข่าวมาว่าคุณพี่งวดที่ผ่านมาโชคดีใช่ไหมคะพี่
โชคดีนิดหนึ่งค่ะ
โชคดีนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้โชคจากจุดไหนคะพี่
จากตรงต้นจบกตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อจากต้นจบกต้นนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถูกมากี่งวดแล้วคะพี่
เพิ่งซื้องวดนี้ <laughs> งวดแรก
อ๋อเพิ่งซื้องวดนี้งวดแรกเนาะได้ตัวไหนคะพี่
ได้38
ได้38ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ได้ตัวเดียวจ้ะ
โอ้ยตรงๆเลยเนาะพี่เนาะไม่ต้องกลับเลยเนาะ 38 ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมก็38ก็ออกล่างนะคะ ก็เลยโชคดีนะคะ งวดนี้ได้หรือยังคะพี่
งวดนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่เห็นเนาะ
ยังเลยจ้ะ
จ้า เดี๋ยวงวดนี้ได้ตัวไหนอย่าลืมบอกเอสด้วยนะคะ เดี๋ยวเอสจะซื้อด้วยค่ะพี่
จ้า
จ้าขอบคุณคุณพี่มากนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่เลขเด็กกิสุมันยกเม็ดมือจังมือใส่เนาะเอ้ย
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขจากต้นจบกนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ได้โชคได้ลาภจากต้นไม้แห่งนี้นะคะ คือต้นจบกนะคะ ท่านผู้ชมคะ ไหนคุณพี่เห็นจุดไหนคะพี่ช่วยบอกแอดหน่อยค่ะว่า เห็นจุดไหนคะ
ให้เด็กคือจะเอา เออ
อ๋อ ตัวเลขยังอยู่ไหมคะพี่
ยังอยู่
งวดที่ผ่านมาพี่เห็นเป็นตัวไหนคะ
38
38ตัวเดียวใช่ไหมคะพี่
ตัวเดียว
โอ้โห มาขอตรงจุดนี้ได้38ตัวเดียวนะคะ ท่านผู้ชมจากต้นจบกนะคะ คุณพี่ช่วยชี้บอก FC ชัดๆหน่อยค่ะว่า38ยังอยู่ไหมคะ ตรงนั้นเป็นเลข3ข้างหลังเป็นเลข8เนาะ อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ได้โชคจากตรงจุดนี้นะคะ
กวนโตน คุยมา 38 เองละ
มองเห็นเป็น38นะคะ
98นะ
ตัวเลขก็ยังอยู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคอีกนะคะ ในงวดประจำวันที่1 พฤศจิกายนนะคะ งวดนี้คุณพี่เห็นหรือยังคะพี่
ยังไม่เห็นเลย
อ๋องวดนี้ยังไม่เห็นเนาะ
อยู่อ่ะน้องอ่ะอยู่อ่ะ
นี่นะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ได้จากจุดนี้นะคะ
เองนะคนที่ง่ายนะจ๊ะ
โอ้ข้างบน เห็นพี่เห็นเป็นตัวไหนคะ
เลข9
อ๋อเหมือนเลข9ใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้ใช่แอดก็ว่าเหมือนกันค่ะพี่
98
คล้ายๆ98เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อาชี้บอก FC ชัดๆอีกรอบก่อนค่ะ9
ตรงนี้เลข9ตรงนี้เลข8
อ๋อจ้ะ วันนี้ก็มองเห็นเป็น9กับ8นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าคุณพี่ผู้โชคดีก็ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ วันนี้แอดจะมาส่งให้กับ FC ทุกท่านส่งไปกับแอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะลองลูบแป้งดูนะคะ ท่านผู้ชมคะเผื่อว่า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาจะประทานโชคลาภให้กับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขจากจอมปลวกนะคะ เพราะว่าต้นจบกต้นนี้ก็ ข้างๆเต็มไปด้วยจอมปลวกนะคะ นี่นะคะก็มีก่อตัวขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าที่ตรงนี้น่าจะศักดิ์สิทธิ์และก็ขลังมากๆนะคะ เพราะว่า ให้โชคแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ คุณพี่ที่เป็นแม่ค้านี่นะคะ ก็ เป็นคนขายส้มตำอยู่ที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ก็ได้โชคได้ลาภจาก ต้นจบกต้นนี้นะคะ แอดจะลองส่องดูนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ก็ข้างๆเต็มไปด้วยจอมปลวกนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตรงจุดนี้แอดมองเห็นเหมือนเลข7ค่ะ ข้างหลังเหมือนเลข8นะคะ คล้ายๆ7กับ8นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ต้องเชื่อแอดค่ะท่านผู้ชมคะให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมาส่องตรงนี้ดูนะคะ ก็จอมปลวกเหมือนกันนะคะ ก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเลข5นะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆ7กับ5นะคะ จอมปลวกตรงจุดนี้เอสก็มองเห็นเป็น7กับ5นะคะ ท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเหมือนกับเอสไหมคะ ตัวเลขก็ชัดมากๆค่ะท่านผู้ชม 75ค่ะ ฝั่งโน้นจะมองเห็นเป็น78นะคะ ฝั่งนี้จะเห็นเป็น75ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่าตัวเลขจอมปลวกในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ เพราะว่า75ก็ชนกันหลายที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ แอดคิดว่า น่าจะมาในงวดนี้นะคะ เพราะว่ามาแรงมากๆค่ะ7557นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
អូឃើញទេ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากลูบแป้งแล้วนะคะ จะมาส่องตรง จุดที่เคยให้โชคกับคุณพี่กันนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ได้โชคจากจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะพี่ นี่นะแอดว่าเหมือนตรงนี้นะชัดเนี่ย
เห็นค่ะ
คุณพี่ช่วยชี้บอก FC หน่อยค่ะ
อันนี้81ค่ะ
อ๋อตรงจุดนั้นเป็น8กับ1ใช่ไหมคะ
จ้านี่67
โอ้ยใช่6 7ชัดมากเลยพี่
จ้านี่
7ตัวใหญ่ค่ะ6ก็ตัวดำๆเนาะ
67 จ้า
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะเพราะว่า ตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นชัดมากๆนะคะ ข้างล่างจะชัดกว่าข้างบนเนาะพี่เนาะ
จ้า67
6 7จะชัดมากๆนะคะ ข้างบนมองเห็นเป็น8กับ1นะคะ
81
ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเหมือนกันไหมคะก็ส่องไปด้วยกันนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าการส่องการมองของแต่ละสายตาก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะก็ช่วยกันส่องไปด้วยกันนะคะเผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ
จำกรอบมุมประเทียบ
แต่ว่าวันนี้คุณพี่57ก็มองเห็นเป็น81กับ67นะคะ แต่ว่าคุณพี่ผู้โชคดีก็ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ยังไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ใกล้ๆออกก่อน
ใกล้ๆวันออกก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวใกล้ๆวันออกแอดจะมาถามคุณพี่ให้นะคะเพราะว่าคุณพี่ก็
เองจ้าเป็น
เป็นผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะก็ได้โชคจากต้นจบกต้นนี้นะคะแล้วก็ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้คุณพี่ยังไม่เห็นนะคะ
ต้องถือเนาะคือยังจับ แต่คนแค่ช่วง เต เดี๋ยวดำปรับกีวานเนี่ยเป็น57มัน67เลย
นี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้ก็เป็นเลข6นะคะข้างหลังก็เป็นเลข7นะคะ วันนี้มาขอก็มองเห็นเป็น
ไงเนี่ย เซย มีแต่57ไงเนี่ย
6 7กับ 8 1 นะคะ
ตัวตราก็ 57 ตัวตราก็57 57 67มันได้โมเล็กนี่
งวดก่อนคุณพี่ก็เห็นราว แถวๆนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพี่ไม่ได้รูปแป้งนะคะ
ที่อ้อยเคยก็อ้อยเริ่มมาเลย ดึง
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่า ตัวเลขตรงจุดนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ตัวเลข67ก็ชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม
ឃើញអីទេ
พิจารณาดูนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ เพราะว่า
อง
เอสก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ
เนิงเฮย75ตอนนี้
ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ
ឃើញហើយ เนิงទៅ ពេល ខឹងគីថា
ค่ะแอดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ
អង
ค่ะโชคดีค่ะ
องทรงโมสัน คนเคยเฮยมี75